ช่วง วาดง่ายๆสไตล์โอตาคุ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการวาดง่ายๆสไตล์โอตาคุกันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งตัวละครที่ผมจะมาสอนวาดในวันนี้ก็คืออิโนะซึเกะจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับ ขั้นตอนแรกง่ายๆนะครับ เพื่อนๆเลือกสีขาวออกเทาๆนิดนึงนะครับ ออกปลาเล่มปลาเล่มน้ำตาลนิดนึง ใช้ใช้คำไม่ถูกนะครับโอเค เพื่อนๆวาดเป็นวงกลมเลยขั้นตอนแรก ไปด้วยความรวดเร็วนะครับ เมื่อวาดวงกลมเสร็จเพื่อนๆก็วาดลงมาเป็นเหมือนกับกะลาครอบนะครับ แล้วก็ใส่หูไปนิดนึงอ่ะ ไปด้วยความรวดเร็วกันเลยนะครับว้าว โอเค เมื่อเราใส่หูครบสองข้างแล้วอ่าวาดผิดแป๊บหนึ่ง เราจะเกลี่ยให้เท่ากันเลยเพื่อนๆต้องคำนึงถึงสัดส่วนของมันด้วย แล้วก็เพื่อนๆใส่แหลมๆวาดเฉกแหลมๆไปเลยนะครับผม ตามที่ผมวาดเลยเพื่อนๆ ชุบๆใส่ไปเลย ให้เหมือนกับขนสัตว์นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็เลือกสีที่มันอ่อนกว่าเดิมนิดนึง เกลี่ยซับเกลี่ยซ้ำไปอีกทีนะครับผม ไปด้วยความรวดเร็วนะครับผมเพื่อนๆคนไหนตามไม่ทันก็ตามไม่ทันก็กรอกลับไปได้นะครับ โย่แล้วเราก็เลือกสีชมพูกึ่งแดงนะครับผมระบายที่หูเลย เราจะเลือกเป็นสีโทนอ่อนนะครับ ให้เพื่อนๆร่างตามผมเลยนะครับผมผมจะร่างจมูกเลย เป็นรูปกึ่งสามเหลี่ยมแล้วก็ กึ่งสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เราก็ใช้สีแดงที่มันเข้มกว่าเดิมใส่ไว้ตรงนั้นเลย สีแดงที่เข้มกว่าเดิมนะครับ โอเคเราก็จะมาลงเงาแถวๆตากันเลยเพื่อนๆใช้สีน้ำตาลที่มันเข้มนิดๆนิดหน่อยนะครับผม ลงตามผมได้เลย เราจะใช้รอบดวงตานะครับผมและตอนนี้ผมก็กำลังจะ ลงดวงตานะครับผมเพื่อนๆลงสีน้ำตาลเข้มที่สุดเลยนะครับ เรามาวาดร่างดวงตาก่อนนะครับ ว้าวง่ายๆนะครับผม ผมจะอาจจะช่วงนี้อาจจะลงคลิปทุกวันหน่อยนะครับ โอเคเราก็ลงตาเป็นสีฟ้านะครับฟ้าอ่อนๆนะครับผม แล้วเราก็ใช้สีฟ้าที่มันกึ่งขาวๆครับลงเป็นแสงนะครับ แล้วก็ลงสีเทาเป็นดวงตาเลยเพื่อนๆ ใครไม่ทันก็กลับไปดูใหม่ได้นะครับ เราก็จะใช้สีเทาเข้มมาเป็นดวงตาแล้วก็ใช้สีเข้มอีกทีนึง โอเค เราก็จะใช้สีดำตัดขอบนะครับ ตัดตัดเส้นนะครับ ตัดจมูกก่อนนะครับผมอ่า ผมพยายามจะทำคลิปให้เร็วนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้เพื่อนๆผู้ชมเบื่อนะครับ โอเคตัดเส้นกันเลยเราจะขีดขีดเป็นเส้นเหมือนขนสัตว์นะครับ อ่าฮะถ้าเพื่อนๆแนะนำอยากให้ผมสอนว่าตัวอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับวันนี้ผมแรปหน่อย โอเคตัดเส้นเลย โอ้ไปด้วยความรวดเร็วครับตอนนี้ก็ผมก็ตัดเส้นเขี้ยวเลยนะครับผมโอ้ภาคเหมือนเรือหางยาว อ๋อลงเส้นสีขาวนะครับเขี้ยวสีขาวแล้วก็ลงสีเทาไปนิดนึงเป็นเงาอ๋อขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมไม่ยากเลยลง ลงเงาสักนิดนึงก่อนนะครับเพื่อแต่งเติมรายละเอียดนิดนึง ชิ้นเมื่อเสร็จแล้วก็ลงสีครีมนะครับผม อ้าวยังยัง อันต่อไปก็ใช้สีครีมนะครับเพื่อลงเสื้อของอิโนะซึเกะเลยเดี๋ยวผมขอตัดเส้นแป๊บนึง ตัด การที่ผมตัดเส้นนี้ทำให้เส้นมันคมชัดยิ่งกว่าเดิมนะครับผม อ่าตัดได้แหลมจั่วเลย ตอนนี้ผมใช้สีครีมนะครับผมเพื่อนๆวาดตามได้เลยนะครับสีครีมเพื่อวาดเสื้อของอิโนะซึเกะนะครับตอนที่เอ่อเข้าโรงพยาบาลนะครับ พักฟื้นรักษาตัวนะครับผมโอเค จะตัดเส้นลงเงาให้มันเลย ชู ไปด้วยความรวดเร็วนะครับใครไม่ทันก็ก่อได้นะเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ จะเสร็จแล้ว เราจะตัดเส้นอีกครั้งนึงนะครับลงเงาโอเคเพื่อความสวยงามคมชัดสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย